ตรงนี้สันนิษฐานว่าเป็นตำหนักที่ประทับ
ครับ
นะฮะของพระอนุชา
ครับ
นะฮะในยุคของในหลวงท้ายสระ
ท้ายสระครับ
นะครับ โอ้โหอันนี้มีการปฏิสังขรณ์หรือบูรณะหรือเปล่าครับ
เอ่อบูรณะในยุคหลังด้วยครับก็คือหลังจากที่เป็นโบราณสถานไปแล้วก็จะมีการเอ่อเสริมความแข็งแรงของอาคารด้วยนะครับเช่นการเอ่อเปลี่ยนอิฐใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะครับแต่ว่าวัสดุก็จะยังคงเดิม
อ๋อ ครับ โอ้ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของในอาคารที่เราเรียกว่าพระตำหนักกำมะเรียน
อ่าฮะ
ซึ่งกำมะเรียนเนี่ยมันก็น่าจะเพี้ยนมาจากการประเรียน
ฮะ
ใช่ครับการประเรียน
การประเรียน ที่ที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็คือศาลาการประเรียน
ใช่ครับที่เป็นศาลาการประเรียนเนี่ย
อ๋อ
เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะเคยเป็นตำหนักเพราะฉะนั้นถ้าดูอาคารหลังเนี้ยครับจะเป็นอาคารสองชั้นนะครับที่
อ๋อตรงนี้จะมีชั้นที่สองอยู่ด้วย
ใช่ครับจะเห็นช่องใส่ไม้เนี่ยนะครับสำหรับพาดไม้เอ่อเป็นคานไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปูไม้กระดานด้านบนได้
อ๋อ ครับ
ในส่วนของบานประตูที่เป็นไม้บานหน้าต่างที่เป็นไม้เนี่ยก็ไปตามกาลเวลาหมดแล้ว